คอยคือตัวใหญ่ ว้าว
นะ ตรงแจ่วนี่พี่น้อง มา
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน มื้อนี้พาพี่น้องมากินปลาดุกต้มน้ำปลาร้าพี่น้องเอ้ย ปลาดุกนาน้อยๆ พี่น้องเบิ่ง ตัวละคำเลยน้อยๆ
บ่มีไข่เนาะ
แจ่ว มาพี่น้อง โรยพริกป่นหน่อยหนึ่งพี่น้อง ไปได้
ลกตา
รสชาติมันจะได้แซ่บๆ เบิ่งพี่น้อง ใส่หน่อยหนึ่ง บ่ใส่หลายดอกพี่น้องเอ้ย มีสีสันหน่อยหนึ่ง
มา มากินนำกันนะพี่น้อง
มาพี่น้อง แซ่บๆ บัดนี้
ข้าวเหนียว
เหนียวบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวก็มี
เอา ลุย
บรรยากาศคือเก่า
เบิ่ง
แจ่วเฮาก็
บรรยากาศแดดออก
ชอบก็ซื้อแล้วแหละ มาพี่น้อง
ปลาดุก แจ่วส้ม บ่เอาแจ่วนั้นเนาะ
นี่พี่น้อง
คอยคือตัวใหญ่ ว้าว
ตัวละคำนะพี่น้อง
เอาเลยนะ มันอยากจะนำข้าว
จับหางฮุดเลย ตัวละคำ
บ่กล้า
ตลาด
บ่กล้าเลย
เปื่อยว่ะ เปรี้ยวไปเนาะ โอ้ คักอะนะ
ต้มน้ำกินข้าว
พี่น้อง ตรงแจ่วนี่พี่น้อง มา
มันอะ มันบ่
เปิดแล้วเนาะ
แมวก็จะไปใช่ไหม
ปลานี่นี่แล้วไปเทมันทีเดียว
ชมน้ำมั้ย เอาจากสุดเลย เอาตัวหน่อย ให้ปลาโคตรตัวใหญ่
อืม เอา ปลาดุกนี่ปลาดุกนาอะไรไปน้องว่ามันปลาดุกแบบปลาดุกพันธุ์นะ ถ้าปลาดุกพันธุ์นะมันจะบ่แซ่บพี่น้องต้ม
มันก็ต้องมีไข่
มีไข่ปะ
นะ ท้องมัน
บ่มีดอกไข่มันไม่ใช่อย่างนี้
มันนี่แหละ
ใช่เหรอ
เขาชื่อเบส อย่างนี้แหละ นี่เลยนะผัก
มาพี่น้องมา อืม
แล้วก็มักครับ ไข่ ไข่อันนั้น
อืม อืม มันจะมันไหม
มันอะไร ปลาดุกตัวน้อยๆเนาะ
อืมน่า
บ่ได้ใหญ่เด้เบิ่งก็คือใหญ่ดอกพี่น้อง
ตัว2 นิ้วเนาะ
เบิ่งคือใหญ่ ปิ้งให้แห้ง
ใส่หมากนี่ ใส่หมากเล่นมันจะเปรี้ยวๆ เอาไป มา
หัวมัน
ถ้าเฮ็ดบ่เป็นก็คาวแล้วเนาะ ปลาดุกนี่
บ้านเฮาคือคาว แต่เฮ็ดบ่เป็น แค่ต้ม ไม่ได้ลวกเนาะ
มีลวกเอาหมดเนาะ
ลวกแล้วก็เทน้ำมันทิ้ง แล้วก็ต้มใหม่ ลวกน้ำคาวทิ้ง แล้วได้หมดสองโต
หกโต ปลาโขงหมด
หมดสี่ ชมกันยากเลย
มาพี่น้อง คลิปนี้ก็หมดพี่น้อง เนื้อเครื่องเทศกับน้ำหน่อยนึงพี่น้องนะ ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าแซ่บเมนูนี้พี่น้อง มา ครับ คลิปนี้เราก็จบเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง ช่องสาวในพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
ขอสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดี สบายดี